สวัสดีครับ พวกผมจากกลุ่มบรรจุภัณฑ์ปลอดเชื้อด้วยโพลีแซ็กคาไรด์เจลที่พัฒนาจากเห็ดแครงนะครับ สำหรับที่มาและความสำคัญของเรานะครับ เนื่องจากเห็ดแครงเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ทั่วทุกภูมิภาคของโลก และมีความสามารถในการเจริญเติบโตได้ตลอดทั้งปี เมื่อเห็ดแครงที่เหลือจากการบริโภคจะส่งผลให้เกิดขยะ ในปริมาณที่มาก และส่งผลให้เกิดปัญหาขยะตามมา โดยเห็ดแครงประกอบด้วยสารโพลีแซ็กคาไรด์เจลทั้งหมด สอง ประเภท ซึ่งมีความสามารถในการก่อเจล และแผ่นฟิล์ม สามารถละลายน้ำและพองตัวได้เป็นอย่างดี รวมทั้งมีความสามารถในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย แต่ในด้านคุณค่าทางโภชนาการ เห็ดแครงมีโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตสูง สามารถเป็นได้ทั้งอาหารและยา โดยสามารถ ต้านเชื้อไวรัส และยับยั้งเซลล์มะเร็งได้เป็นต้น สำหรับขั้นตอนการทำนะครับ จะมีขั้นตอน ในการทำหลักๆ สาม ขั้นตอนคือ ขั้นตอนการสกัดสารโพลีแซ็กคาไรด์เจล สอง ขั้นตอนการเตรียมแผ่นเส้นใยนะครับ และ สาม ขั้นตอนการเชื่อมขวางแผ่นเส้นใยนะครับ
สำหรับประชากรกลุ่มเป้าหมายนะครับ ก็จะเป็นโรงพยาบาลรัฐบาล ห้องแล็บห้องวิจัยของรัฐบาล บริษัทที่ผลิตเวชภัณฑ์ โรงพยาบาลเอกชน ห้องแล็บ โรงงานผลิตบรรจุภัณฑ์ ตู้ยาสามัญประจำบ้านทั้งที่ในบ้านและในที่สาธารณะนะครับ
สามารถใช้เป็นวัสดุบรรจุภัณฑ์ที่สามารถบรรจุวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องการความสะอาดและ การปลอดเชื้อ เน้นการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สามารถใช้แทนถุงพลาสติก ปกป้องวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องการความสะอาดและการปลอดเชื้อ ซึ่งจากเดิมจะใช้ถุงพลาสติก ซึ่งเป็นเพียงถุงพลาสติกธรรมดา ไม่สามารถลดเชื้อได้